กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับกลับมาเจอกับผมนะฮะ eieiko คาสกิเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะไปดวลในส่วนของปีศาจปะทะฮีโร่หรือว่าฮีโร่ปะทะปีศาจนั่นเองนะครับในการท้าสู้ ซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมาสู้นะครับกับกระบองเหล็กนั่นเองนะฮะเมทัลแบทที่ไล่โจมตีหนักๆหน่วงๆโจมตีทุกครั้งที่โจมตีเลยก็ว่าได้นะฮะฝั่งเราออก skill นะฮะอีกฝ่ายก็โจมตีกลับคืนมา มาดูสิว่าเราจะสามารถชนะเมทัลแบทตัวนี้ได้หรือไม่นั่นเองนะครับเพราะว่าโอ้โหผมใช้เวลาหลายรอบมากนะฮะตั้งแบบเดือนสองเดือนนะครับกว่าจะมาถึงท่านนี้ได้ และก็ติดอยู่นะฮะโอ้โหโคตรนานข่าวนี้นะครับเรามามีตัวละครนะฮะในส่วนของเกริวกันชุบแล้วนะครับดูสิว่ารอบนี้จะเป็นอย่างไรจะชนะได้หรือไม่นะฮะแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปเลยกันไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมลุยสำหรับการต่อสู้กับเมทัลแบทนะฮะร่างแรกจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าสำหรับโซนิกครับฝั่งสี่เงา ultimate skill เปิดเข้าไปจังหวะแรกสาดเข้าไปก่อนแปดล้านหกแสนแล้วยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งรอบเมทัลแบทครับเตรียมตัวไล่โจมตีซัดเข้ามาหนึ่งทีไม่ไม่ฮะโอ้โหแล้วตามด้วยอาชูราคาบุโตซัดเข้าไปแปดล้านเจ็ดแสนยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเลือดหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์เกวินไล่เตะซ้ำแล้วก็มีการฮิวเลือดกระบองเหล็กหมุนสวนกับต่อยตบ หัวสวนกลับคืนมาเกวินไล่โจมตียุงแดงไล่โจมตีซ้ำตามด้วยเกริวกันชุบกับแหลมนมถ่วงพิโรจจังหวะนี้แต่โหกระบองเหล็กหัวกลับคืนมาก่อนหนึ่งที่สาดเข้าไปฮะหนึ่งล้านเจ็ดแสนยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งรอบยุงแดงครับเดี๋ยวโจมตีพริบตาจังหวะนี้แต่กระบองเหล็กหวนสวนกลับมาก่อนติดลบพยอทอพิเศษเรียบร้อยยุงแดงอัดซัดเข้าไปหนึ่งทีสี่ล้านสามแสนยังไงต่อฮะเกวินไล่เตะซ้ำไล่หัวสวนกลับคืนมาสี่ล้านเก้าแสนติดโล่ไม่ยอท้อหนักๆเลยฮะท่านผู้ชมโจมตีธรรมดาสวนกลับคืนไปครับสามล้านสองยุงแดงไล่โจมตีฮะพลังตอนนี้ฮะเลือดเด้งๆไปไป เลือดเด้งไม่หยุดเลยฮะท่านผู้ชม ยิ่งโจมตียิ่งเลือดเด้งนะฮะสำหรับตัวละครกระบองเหล็กฮะไล่โจมตีนะครับผมไปฮะข่าวนี้ครับโซนิกฝังสีเงาในรอบที่สองครับ ultimate skill ซัดเข้าไปจังหวะนี้เข้าไปแปดล้านสองแสนยุงแดงยังไล่โจมตีใส่เมทัลแบทอีกหนึ่งรอบเลือดโอ้โหหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกระบองเหล็กหัวขึ้นมาแล้วฮิวเลือดขึ้นมาอีกหนึ่งทีอย่างไงต่อครับอาชูล่าคาบุโตะครับไล่โจมตีซัดเข้าไปจังหวะนี้ปั๊บซัดเข้าไปแปดล้านเจ็ดแสนยุงแดงยังไล่โจมตีซ้ำอยู่ เกวินครับไล่เตะซ้ำอีกหนึ่งรอบเกวินจังหวะนี้ครับไล่เตะเข้าไปบุกบักอืมอืมอืมเข้าไปสองล้าน damage ยุงแดงไล่โจมตีครับสองล้านเจ็ดแสนตอนนี้นะฮะยังเหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายนะฮะก่อนที่เราจะแพ้หรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะเกเรวกันชุบกับแรงโน้มถ่วงไม่โลดยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งทีหนึ่งล้านสองแสนตามด้วยยุงแดงครับโจมตีพริบตาจังหวะนี้แต่หัวสวนกลับคืนมาอีกหนึ่งรอบครับสำหรับเกเรวกันชุบยุงแดงปาดเข้าไปโจมตีพริบตาซัดเข้าไปห้าล้านเจ็ดแสนตอนนี้ฮะเหลือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สุดท้ายฮะแล้วก็หัวกลับมาหัวหวดหนึ่งครั้งติดโล่หนึ่งครั้งนะฮะโจมตีธรรมดาซัดเข้าไปหนึ่งล้านห้าแสนยุงแดงแล้วโจมตีแล้ว ultimate skill จังหวะนี้ของตัวละครกระบองเหล็กสวนกลับคืนมา ซัดเข้ามาหนึ่งทีสิบเอ็ดล้านโอ้โหติดโล่เรียบร้อยอาจิโอล่าครับหมดสวนกลับคืนไปสองล้านเจ็ดล้านสองแสนแล้วโซดิกจะปิดฉากเลยหรือเปล่าครับสำหรับเมทัลในในรอบนี้เฮ้ยไม่ใช่กระบองเหล็กในรอบนี้ซัดเข้าไปยังไม่ตายครับท่านผู้ชมยุงแดงและโจมตีซ้ำอีกหนึ่งรอบและชนะไปโอ้โหกว่าจะชนะนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่มีตัวละครอย่างเกเรียวกันชุบนะฮะผมบอกได้เลยว่าแตกอย่างแน่นอนนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับในส่วนของแฟดนะครับแล้วก็ตัวละครอย่างโบรอนนั่นเองนะดูสิว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับแฟดประกายแสงนะครับที่โหดที่สุดนะฮะกับโบรอนที่โหดที่สุดเดี๋ยวเราจะไปลุยกันดีกว่านะครับสำหรับในส่วนของมังกรนะฮะโบรอนนั่นเองนะครับผมและเรานะฮะจะใช้คอปู่บอมโดยมีตัวละครอะตอมิกนะครับในการใช้นะฮะเอาเราจะแทนซุยริวนะครับผมเออนะฮะดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็มีตัวละครหลักๆสอง สองตัวสามตัวนะครับก็คือตัวละครกระบองเหล็กนะครับทัตสึมากิและอะตอมิกนั่นเองไปดูซิว่าจะโค่นโบลอสร่างแรกได้หรือเปล่าสำหรับนะฮะซอมบี้แมนฮะโจมตีธรรมดายัดเข้าไปก่อนหนึ่งทีซัดเข้าไปฮะ damage damage ไม่เข้าอะตอมิกคิซันฟาดฟันซัดเข้าไปก่อนหนึ่งทีลดไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ยังฟาดฟันต่อซ้ำเข้าไปห้าล้านแปดแสนหายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกระบองเหล็กซัดเข้าไปหนึ่งทีเจ็ดล้านแปดแล้วก็ซัดเข้าไปยี่สิบสามล้าน damage โบลอสเด้งเลือดขึ้นมาหนึ่งทีโอ้โห เกินไปหรือเปล่าพี่ชายทัตสึมากิโจมตีไปครับโปบอมโจมตีไปแล้วโบรอสครับจังหวะนี้ต่อยกลับคืนมาติดโล่ปู่บอมเน้นๆแล้วเรียกกีกี้มาครับอัศวินขับเคลื่อนครับโอ้โหไม่ฮะมีตัวเมลชากาโจมตีเข้ามาก่อนครับแล้วก็ตามด้วยโกลิบาสและเกริวกันชุบตามด้วยอัศวินขับเคลื่อนครับจังหวะนี้ปาดหน้าเค้กใส่แถวหน้าซัดเข้าไปสี่ล้านเก้าแสนแล้วซอมบี้แมนครับโจมตีธรรมดาซัดเข้าไปก่อนเดี๋ยวจีอะตอมิกคิดสั้นฟาดฟันซัดเข้าไปจังหวะนี้สิบสี่ล้าน damage และยังฟาดฟันต่อซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งรอบโอ้โหกระบองเหล็กครับจังหวะนี้ ultimate skill เปิดซัดเข้าไปฮะเจ็ดล้านเก้าแล้วก็หมุนซัดเข้าไปใส่ถามสามทหารเสือแถวหน้าแต่ตามด้วยฟูยุไข่คีเอเตทัตสึมากิซัดเข้าไปหนึ่งหนึ่งล้านหกหรือว่าสิบล้านสิบสิบหกล้านก็ไม่รู้นะเออ น่าจะหนึ่งล้านหกแสนครับ แล้วโบลอสจังหวะนี้เตะเข้ามาเก้าล้านสองแสนโห ติดไม่ย่อท้อไปเลยดึงจี้คราวนี้ครับ เมลจากาดหายก็คือหายคือคีโดโซคีโตโมสัตว์เข้ามาหนึ่งทีครับผมฮิวเลือดให้กับทั้งทีมแล้วโบลอสครับ อือ โบลอสยังไงจังหวะนี้ โอ้โห สวยกลับคืนไปครับสำหรับอัศวินขับเคลื่อนเข้าไปสิบสองล้าน ซอมบี้แมนครับโจมตีเข้าไปหนึ่งทีแล้วอะตอมิกคิตันฟาดฟันสาดเข้าไปสิบสองล้าน damage แล้วอย่างฟาดฟันต่อซ้ำเข้าไปหนึ่งทีกระบองเลยครับเตรียมตัว ultimate skill จังหวะนี้ปั่นซัดเข้าไปก่อนหกล้านหกแล้วก็ยังหมุนซัดเข้าไปยี่สิบสองล้าน damage แรงจะจัดและทัตสึมากิครับฟูยุไข่คีเอติจังหวะนี้สวยกลับคืนไปใส่กองทัพสสารมืดคราวนี้ต่อยสวนกลับคืนมาจากโบรอสแล้วแตกไปนะฮะสำหรับเมลชากาดและโกลิบาโจมตีสวนกลับคืนบาเกริวกันชุบซับเข้ามาอย่างที่อัศวินขับเพื่อนครับเตรียมตัวปาดหน้าเคซัดเข้าไปใส่สองตัวเข้าไปสิบสองล้าน damage แรงจัดๆคราวนี้ก็เหลือแค่ซอมบี้แมนนะซัดเข้าไปก่อนแล้วอะตอมิกกีซันฟาดฟันใส่เกริวการชุบซัดเข้าไปหนึ่งทีหกล้านสามแสนถือว่าเบาอยู่แล้วก็ยังฟาดฟันต่อหูเลือดมันเท่าไหร่กันแน่นะฮะซัดเข้าไปอีกหกล้านห้า ตามด้วยกระบองเหล็กครับ ultimate skill เปิดซ้ายเข้าไปเจ็ดล้านแปดแล้วซ้ายเข้าไปใส่โบลอสเข้าไปสิบเก้าล้าน damage เอานี้ครับทัตสึมากิโจมตีธรรมดาเพื่อสร้างโล่ให้กับตัวเองและโบลอสจังหวะนี้ ultimate skill ซัดเข้าไปใส่นาหืออัศวินขับเคลื่อนเข้าไป ห้าล้านแปดแสนแล้วโอ้โหไม่วายนะฮะยังมีตัวละครนะครับ อีกสามตัวซัดเข้ามานะฮะตัวละครกีกี้โอ้โหอัศวินขับเคลื่อนผมแตกไปเรียบร้อยโจมตีธรรมดาซัดเข้ามาจากเกริวการชุบอีกแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อโจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งทีอะตอมิกกีตันฟาดฟันซัดเข้าไปจังหวะนี้สี่สิบเอ็ดล้าน damage แต่ยังฟาดฟันต่อซ้ำเข้าไปใส่ตัวตรงกลางเข้าไปอีกเจ็ดล้านสี่แสน กระบองเหล็กครับซัดเข้าไปฮะด้วยความมุ่งมั่นเข้าไปหกล้านกว่าแล้วซัดเข้าไปยี่สิบล้านโบล้อแตกไปที่เรียบร้อยเหลือแค่เพียงลูกกระจอกฮะสามตัวคราวนี้ครับทอสมากิครับฟูยุไคคีเสร็จแล้วฮะยังคือฮิวเลือดให้กับทั้งทีมนะครับสำหรับเมลชาการโกลิบาสกรดพิฆาตซัดกวดคืนมานะฮะติดกดเข้าไปสามตัวแล้ว ลบลบลูกไฟนะฮะสำหรับเกริวการชุบคราวนี้ครับซอมบี้แมนฟื้นจากความตายแล้วโจมตีธรรมดาซัดเข้ามาอะตอมิกคีตันฟาดฟันซัดเข้าไปใส่เกริวการชุบอีกหนึ่งรอบซัดเข้าไปหกล้านแปดแล้วยังฟันต่ออีกหนึ่งทีซัดเข้าไปสี่ล้านห้าตามด้วยกระบองเหล็กครับ ultimate skill เปิดซัดกอริบาซัดเข้าไปหกล้านสี่แล้วก็ยังมุนมุนมุนซัดเข้าไปอีกสิบเก้าล้านแต่เมลชาการยังไม่ตายตามด้วยทัตสึมากิกับฟูยุไคคีเตะจังหวะนี้ปิดฉากเลยหรือเปล่าซัดเข้าไปสามแสน damage ถือว่าเบาจัด คราวนี้ครับโจมตีธรรมดามาฮะจากเมลชาการนะฮะโอ้โหล่วงไปเรียบร้อยสำหรับซอมบี้แมนแล้วยังฟื้นขึ้นมาได้โจมตีธรรมดาไปหนึ่งครั้งและอะตอมิกปิดฉากไปในรอบนี้อย่างแน่นอนซัดเข้าไปเออหืออะตอมิกที่สั้นเข้าไปเจ็ดล้านสองแสนเรียบร้อยฮะชนะไปนะครับสำหรับโบรอสโอเคครับผมคิดว่าน่าจะเล่นไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสู้กับแฟลชประกายแสงที่โหดที่สุดนะฮะในดวลฮีโร่ปีศาจนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะฮะeieiko คาสกิคนเดิมวันนี้นะฮะก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ